เกิดจากตะมุตะมิ นู่นจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง เห็นว่าจะแนมขึ้นไป มีคู่หนึ่งจ้ะ แล้วก็ไกลๆมานี่จ้ะ เห็นว่าจ้ะ แล้วก็ซ้ายมือมาอีกไล่ตานิดนึงเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่น้อยอีกสองค่ะ จะอีก ข้างกันนี่จ้ะ นี่จ้ะอ่อนซ่อนดอกนี่ขา ยังไงมานี่อีกจ้ะ เทิงกันขึ้นมาหันอีกจ้ะสองดอก จะดอกหนึ่ง ยังละพี่น้องนี่ แต่ว่าเฒ่าละจ้ะ เห็ดใหม่ Nancyบ่เคยเห็นจ้ะนี่ เฒ่าแล้ว กำลังพ่นดินขึ้นมาจ้ะพ่นดินขึ้นมา โอ้ย เห็ดหลายหลายจ้ะหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เอียงกันขึ้นเมื่อนั่นก็ดอกสามดอก ตั้งเกิดจ้ะ ตุปุตุปิ อ้องกินมันหลาย มาอ่อนซ่อนขาเห็ดน้ำแน่นสิเด้อจ้ะพี่น้องมามามา อุ้ย